สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังของปริยวิทย์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่ของช่องนิยายวายฟังฟินฟินทุกท่านนะครับ วันนี้จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ นำมาอ่านให้ได้ฟังสองตอนเช่นเคยนะครับ วันนี้ตอนที่แปดสิบสองและตอนที่แปดสิบสามนะครับ ตอนที่แปดสิบสองมีชื่อว่า คนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป และตอนที่แปดสิบสามที่มีชื่อว่า เพราะคุณคือคนที่ผมฝากชีวิต ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ฝากนิยายวายเรื่องอื่นๆ ทุกๆเรื่องที่อยู่ในช่องกันด้วยนะครับ กดเข้าไปฟังกันให้เยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่แปดสิบสองและตอนที่แปดสิบสาม โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ รัชพล แกคือ คนที่น่ากลัวเสมอ สำหรับคุณครามไม่ใช่หรือไง แล้วเก็บไอ้โบจุนคนอ่อนแอคนนั้น ซ่อนเอาไว้ข้างใน ผมที่เดินหน้าต่อไป แล้วมานั่งลงที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ก่อนจะตั้งใจทำงานต่อไปอย่างหน้าตาเฉย ได้ยินเพียงแค่เสียงซุบซิบนินทาที่อยู่ด้านหลังดังละงม ไม่อยากหนีอีกแล้ว ผมหันกลับไปเผชิญหน้ากับพวกเขา จนกระทั่งพวกเขาหุบปากเงียบไป ผมถึงได้หันกลับมาแล้วทำงานต่อ ถึงเวลาต้องสู้ ก็ต้องสู้สินะ ผมจะสู้เพื่อคุณ คุณคราม ในตอนนี้สิ่งที่ผมสนใจมีเพียงอย่างเดียวคือ เหตุการณ์ปัจจุบันภายในห้องทำงานของคุณคลาม อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีคณะกรรมการสอบสวนพิเศษ มาจากสำนักงานใหญ่ของเคนโจกรุ๊ป ไม่เคยมีมาก่อน เข้าไปนานแล้วนะ เป็นห่วงจัง รัชพล เอากาแฟไหมครับ อ่านแล้ว หิวไหมครับ อ่านแล้ว ตอบหน่อยสิครับ อ่านแล้ว ทำไมไม่ตอบ อ่านแล้ว คุณคลาม อ่านแล้ว จากนั้นเขาก็ส่งสติกเกอร์ รูปหัวใจ ตอบกลับมาจากท่านประธานหน้านิ่ง รัชพล ไอ้บ้า อ่านแล้ว ถึงแม้บทสนทนาระหว่างวันของวันนี้ ของผมกับคุณคลามจะมีเพียงแค่นี้ แต่มันก็ทำให้ผมเบาใจขึ้นเยอะ เพียงแค่สติกเกอร์ตัวเดียวก็มีความหมายสำหรับผมมาก อย่างน้อยก็รู้ว่าเขาโอเค ที่ยังมีกระใจ มาหยอกล้อเล่นกันอย่างนี้ สิ่งที่นึกขึ้นได้ ก็มีเพียงแค่นี้ แค่ส่งข้อความถึงเขา ท่านประธานหน้านิ่ง วันนี้ผมได้รับอนุญาตให้กลับบ้านไปก่อนคุณคลาม ที่ต้องอยู่ในการเลี้ยงต้อนรับคณะกรรมการสอบสวนพิเศษที่มาจากบริษัทแม่ กว่าจะกลับก็คงดึก คุณอาทิเรียสไปส่งเขาแล้วก็กลับมารับผม เพื่อไปส่งที่บ้าน พอมาถึงนะ ผมนี่รีบวิ่งเข้าห้องน้ำ แช่น้ำในอ่างให้สบายตัวก่อนเป็นอันดับแรกเลย น้ำไม่ได้อาบตั้งแต่เมื่อคืน คฤหาสน์หรูหลังใหม่ที่มีสภาพเหมือนเดิมทุกประการ ถูกปักสเกดูลให้แน่นหนายิ่งกว่าเดิม เป็นหลายเท่า จากคำบอกเล่าของท่านเจ้าของบ้านนะนะ เพื่อให้ความปลอดภัยกับผม และให้ความสบายใจกับตัวเองด้วย คืนนี้ผมมีเจ้าปอม และเจ้าแวนเนตอยู่เป็นเพื่อน ปอมมันขึ้นมานอนกับผมบนเตียง ส่วนเจ้าสิงเงินขนสีเมฆเดินวนเวียนอยู่ข้างเตียง เป็นสามสิบสี่สิบรอบก่อนจะนอนหลับปุ๋ย เฝ้าผมกับเจ้าปอม ที่นอนดูรายการโปรดอยู่ใน YouTube และกำลังหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเสียงเคาะประตู ดังต่อเนื่องไปอีกสามครั้ง คราวนี้หัวใจของผม เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ตัวก็เริ่มสั่น กอดกันกลมกับเจ้าตัวเล็กแน่นิ่ง ใครอะผมรีบหาที่ซ่อน หรือเปล่านะ ต้องทำอย่างนั้น หรือเปล่านะ เจ้าตัวโตนี่ก็นอนเป็นทองไม่รู้ร้อน อะไรกัน เขาให้แกมาเฝ้าเพื่อปกป้องฉันกับเจ้าปอมไม่ใช่หรือไง ถามว่าใคร นี่ผมตะโกนถามถึงคนข้างนอกอีกครั้ง แต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบกลับมา จะทำยังไงดี ศัตรูของคุณคราม มีแต่น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยด้วย รัชพล คุณครามครับ ใช่คุณหรือเปล่าครับ ผมเอง ท่านประธานหน้านิ่งไอ้บ้า สองครั้งแล้วนะ คราวหลัง ไม่เล่นแบบนี้แล้วนะครับ ทันทีที่เสียงเปิดประตูห้องนอนนั้นดังขึ้น ใบหน้าหล่อคล้ำคมของอีกคนก็โผล่เข้ามา ผมถึงกับกระโจนเข้าหาคุณครามทันทีพร้อมกับโอบกอดร่างหนาของเขาไว้แน่น มันทั้งดีใจและโล่งใจที่เป็นเขา ไม่แน่ใจว่านี่คือกลิ่นหอมของน้ำหอมที่ติดอยู่บนเสื้อสูทพอดีตัวของเขา หรือเป็นกลิ่นกายเฉพาะตัวที่บวกผสมกับกลิ่นแอลกอฮอล์ของเขากันแน่ ที่ทำให้ผมหลงไหลทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เขา ผมซุกหน้าลงตรงอกอุ่นกว้างของเขาอยู่นานเลย ดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆ นี่คุณดีใจที่เจอผมขนาดนี้เลยเหรอ คิดถึงผมมากเหรอ หืม ผมพยักหน้าไหวๆแผ่วเบา ก่อนที่เอากระฟาคลามจะเอื้อมมือมานาบขนาบข้างแก้มกับใบหู พร้อมกับเชยให้แงนใบหน้าขึ้น สบในตาสีฟ้าครามของเขา ที่กำลังเปล่งประกายเย้ายวน ชวนให้หลงเข้าไปในมนต์เสน่ห์แห่งกามาที่ไม่อาจหลุดพ้นออกไปได้อย่างง่ายดาย ริมฝีปากอุ่นนุ่มตรงเข้ามาประกบตรงกลางริมฝีปากของผม ตั้งแต่ตอนไหนยังไม่รู้ตัว รู้ตัวอีกทีก็ถูกครอบครองด้วยริมฝีปากหยักของผู้ชายคนนี้ซะแล้ว ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน พูดอีกทีได้ไหมครับ ผมอยากได้ยินอีก ได้สิ โบจุนจ๋า ผมคิดถึงคุณ ถ้อยคำหวานละมุนละไมที่เขาเอ่ยออกมา มันเหมือนจงใจฆ่าผมให้ตายไปต่อหน้าของเขาเลย หากแม้ตอนนี้ผมกำลังจะถูกคนอย่างเขาลอบสังหาร ก็คงจะต้องตายด้วยน้ำมือของเขาเป็นแน่แท้ คุณครามโบกมือไหวๆให้สัตว์เทวะทั้งสองตัวออกไปจากห้องทันที พูดง่ายๆก็คือถูกไล่ออกไปนั่นแหละ ผมหันไปมองตามเจ้าตัวจ้อยที่กระโดดหย่อยๆออกไปโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก เขาจับกุมแก้มกลมๆสองข้างของผมให้หันกลับมามองที่เขาอีกครั้ง คนบ้าคนนี้ รู้นะ ว่าคิดอะไรอยู่ เมาใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เปล่า คนเมามักจะพูดว่าไม่เมานะครับ โบจุน จ๋า คุณคราม <laughs> คนร่างหนาที่ตอนนี้ อารมณ์กำลังกลุ่มๆได้ที่ ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ตะเกียกตะกายขึ้นมาค่อมบนตัวของผมอย่างทุลักทุเล ไม่รู้ว่าผมจะเขินจะซึ้งหรือจะหัวเราะดี ผมละอดขำไม่ได้เลยจริงๆ อาการของคนเมา นี่มันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่เคยเห็นคุณครามเมามากขนาดนี้มาก่อนเลย โบจุนจ๋า ผมจะปกป้องคุณ ด้วยชีวิตของผม คุณยอมเป็นเมียผมเถอะนะ ได้ไหม ฮะ อะไรของคุณเนี่ย เมาจริงๆ ใช่ไหมครับเนี่ย ไม่เมา คนอย่างอัลกราฟากลาง อเล็กซานเวีย ไม่เคยเมา ผมเป็นแชมป์ตลอดกาล แชมป์ในทุกๆเรื่อง คุณเชื่อผมไหม อ่ะ ครับ เชื่อครับ ผมเชื่อคุณ ผมผลักร่างหนาๆของคุณคราม ที่พอเมาแอแล้วทิ้งตัวลงมา คล่อมบนร่างของผม ก็ยิ่งตัวหนักมากขึ้นไปกว่าเดิมเป็นหลายเท่า ผมผลักให้เขานอนหงายเงิบลงไปบนเตียงนุ่มๆ ที่กำลังรับน้ำหนักของคนขี้เมา แต่น่ารักเป็นเด็กอยู่ในตอนนี้ อย่างน้อย ผมกำลังคิดว่านี่คงเป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง ของคนที่ทำหน้าที่เมีย ใช่ปะ คือต้องดูแล ผ- ผัวตัวเองตอนเมา แล้วพูดพร่ำเพรื่ออยู่อย่างนี้ มาถึงจุดนี้ได้ยังไง นึกแล้วก็ขำตัวเอง ผมเตรียมผ้าชุบน้ำมาวางไว้ข้างๆเตียง ก่อนจะไล่แกะคราบนักธุรกิจสุดหล่อ ที่น้ำไม่ได้อาบตั้งแต่เมื่อคืน ออกจากตัวของท่านประธาน ที่พูดพร่ำคำเดิมซ้ำไปซ้ำมา ว่าจะปกป้องผมด้วยชีวิต ตอนนี้แม้แต่ถอดกางเกงในตัวเอง ออกจากตัวก็ยังทำไม่ได้เลย คนอะไร ตอนเมาแล้วน่ารักชะมัด โบจุน โบจุนจ๋า เดี๋ยวผมจะเช็ดตัวให้นะครับ เออนี่ คุณคลาม ป ปล่อยมือก่อนครับ ผมนำผ้าที่ชุบน้ำบิดพอหมาดๆนำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับคุณคลาม ผิวสีขาวจัด กับกล้ามเนื้อแน่นๆ หาไขมันไม่เจอเลยว่าอยู่ตรงไหน ทั้งที่ไม่ค่อยเห็นเข้าฟิตเนสออกกำลังกายสักเท่าไหร่ ดวงตาสีเขียวมรกตจดจ้องมองใบหน้า ที่เอาแต่ก้มหน้างุด แกล้งจริงจังตั้งใจเช็ดเนื้อเช็ดตัว ให้คนเมาอย่างเขา แต่หน้านี้ชาไปหมดแล้ว โบจุน คุณจะยอมเป็นเมียผมไหม <laughs> มีครั้งไหน ที่ผมไม่ยอมคุณบ้างครับ โบจุน โบจุนจ๋า ทำไมคุณเรียกผมบ่อยจังเลย ชื่อนี้ มีแค่ผมคนเดียว ที่มีสิทธิ์เรียก คุณรู้ใช่ไหม ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ คนอะไร หน้าไม่อาย น้ำไม่อาบ ไปนั่งอยู่กับแขกคนสำคัญ ทั้งวี่ทั้งวัน น้ำไม่อาบ แต่ตัวผมหอมนะ คุณมีมนต์วิเศษทำให้ตัวหอมหรือไง น้ำท่าไม่อาบ แต่ตัวก็ยังหอมตลอดเวลา คุณว่า ตัวผมหอมไหมล่ะ แหวะ ปล่อยได้แล้วครับ ผมจะไปเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนด้วย อย่าไปนานนะ โบจุน ผมคิดถึง ปากหวานจังเลยนะครับ สงสัย ต้องเอาเหล้าใส่ข้าวให้กินทุกวัน จะได้ปากหวานอย่างนี้ทุกวัน ไม่ใช่หวานแค่ตอนเมา ผมพูดเชิงหยิกแกมหยอก เย้าแหย่คนที่นอนแผ่หลา โชว์หุ่นเป๊ะปัง อวดแผงซิกแพค กับ กางเกงตัวเดียวที่ปิดบังส่วนสำคัญของร่างกายเอาไว้เพียงเท่านั้น ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นจากเตียงนอนขนาดใหญ่ เพื่อไปเปลี่ยนน้ำในชามใบเล็ก แล้วกลับมาเช็ดตัวซ้ำอีกรอบให้กับคนเมา พอผมพูดจบคนฟังก็ถึงกับหัวเราะล่าเสียงดังลั่น อย่างไม่เคยเป็น ผมเองก็แอบอมยิ้มแก้มแทบแตกอยู่คนเดียว ก่อนจะเดินออกมาพร้อมกับชุดนอนแบบใส่สบายติดมือมาด้วย ไม่เมา ก็ไม่กล้าดิ เอากระฟาคลาม เอ่ยแผ่วเบาออกมาในขณะที่ผม ก้าวออกมาพร้อมกับชามใบเล็ก เล่นเอาผมแปลกใจสุดๆ แทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยด้วยซ้ำ มีเรื่องอะไรที่คนอย่างอัลกราฟาคลาม อเล็กซานเวียไม่กล้าด้วยเหรอครับ <laughs> มีสิ พอพูดจบ เขาก็คว้ามือของผมหมับ เอาขึ้นไปหอมสูดดมยกใหญ่ จนผมเองก็รั้งไว้ แทบไม่อยู่ อย่างกับไม่ใช่มือของตัวเอง ให้ผมเช็ดตัวให้อีกหน่อยนะครับ จะได้นอนสบายๆตัวนะครับ คุณคราม อย่าดื้อนะครับ โบจุน คุณเชื่อไหม ว่าผมจะปกป้องคุณได้ คุณเชื่อไหม ว่าพูดแล้ว ผมจะทำอย่างที่ผมพูดให้ได้ คุณคราม ที่แท้เขาติดใจกับคำพูดของผมเมื่อวันนั้น ที่พูดออกไปตอนที่โกรธจนไม่ทันคิดให้ดี คุณคราม ถ้าพูดแล้ว คุณก็ช่วยทำตามที่พูดไว้หน่อยจะได้ไหม ใช่ คำนั้นเอง ที่ผมพูดออกไปโดยไม่คิด เขาว่ากันว่า คนเมามักจะพูดถึงสิ่งที่เก็บไว้ในใจ เชื่อสิครับ ผมเชื่อว่าคุณต้องทำได้แน่ คุณปกป้องผมไว้ตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ ผมถึงยอม ฝากชีวิตไว้กับคุณไง หมื่นปี ใช่ครับ เป็นหมื่นปี <laughs> โบจุน โบจุนจ๋า จ๋า ผมอยากกอดคุณ เช็ดตัวเสร็จแล้วจะให้กอดนะครับ ผมใช้ผ้านุ่ม ชุบน้ำเย็น เช็ดดวงหน้าหล่อคมของเขาเป็นจุดสุดท้าย พร้อมกับที่เราเฝ้าสบตากันด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่ผมจะหันไปเก็บผ้าและชามใบเล็ก วางลงข้างล่างพื้น พอหันกลับมาอีกที เจ้าพญามังกรไฟก็สิ้นฤทธิ์สิ้นท่า คล้อยหลับไปในที่สุด เสียงลมหายใจสอบเข้าออกยืดยาว ในขณะที่มือหนายังคงกุมมือของผมไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พักผ่อนนะครับ คนเก่งของผม สำหรับผมแล้ว คุณคือผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อยู่แล้วครับ ไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้วนะ จู่ๆน้ำใสๆก็ไหลซึมออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง จนทำให้มองเห็นใบหน้าของคนเบื้องล่างไม่ชัดเจน ผมรีบปาดน้ำตาที่ไหลคลออยู่ออกไปให้หมด เพราะไม่อยากให้มันมาบดบังภาพของผู้ชายที่ผมรัก คุณคลามกำลังหลับพริ้มราวกับเด็กตัวเล็กๆที่ร้องไห้โยเยเมื่อยามก่อนจะเข้านอน ผมจะจำภาพนี้ไปอีกนานเลย ถึงแม้ว่าตื่นขึ้นมาคุณอาจจะลืมมันไปแล้วก็ตาม แล้วพรุ่งนี้จะตื่นไปทำงานไหวไหมเนี่ย ท่านประธาน ตอนเช้าของอีกวัน โบจุน โบจุน ตื่นได้แล้ว อืม ขออีกห้านาที ห้านาทีต่อมา โบจุน โบจุน ห้านาทีแล้ว อืม อีกห้านาทีนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นผมเองที่ขี้เซาตลอดกาล <laughs> โบจุน นะโบจุนเอ้ยจบลงไปแล้วนะครับสำหรับจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ จบตอนหวานๆของคุณครามและโบจุนลงไปแล้วนะครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะติดตราตรึงใจของคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆเพื่อเป็นกำลังใจและรักษาช่องนิยายวายฟังฟินฟินให้อยู่คู่กับคุณผู้ฟังไปอีกนานแสนนานเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ